สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ ให้ชื่อตอนว่า โครงการ รื้อบ้านนะครับ โครงการรื้อบ้านก็อยู่ในแอป หมากรุกนะครับไทยเชสดูเอลนะครับประลองหมากรุกไทยนะครับ จับคู่มาเจอกับท่านสุวรรณฤทธิ์นะครับ17เรตติ้งก็ 1,451 เป็นหมากสีขาวนะครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นหมากสีดำครับ ไก่เก้าฟ้ามาด้วยม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับคู่ต่อสู้ก็ เป็นม้าโยงขวานะครับ จังหวะนี้ก็หุบเรือมานะครับ คู่ต่อสู้หลบขุนไปแล้วก็ตีเบี้ยคู่ริมนะครับเพื่อจะทำลายโครงสร้างของม้าไม่ทันแล้วครับคู่ต่อสู้กินตัดออกมาแล้วก็ทิ่มใส่เม็ด จำเป็นนะครับต้องจรลีหนีกลับมาอย่างไวนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเบี้ยจุดอ่อนแล้วก็ค้ำเบี้ยไว้ครับ นะครับ คู่ต่อสู้ก็อาจจะโยนมุงโยนเม็ดมานะครับให้เบี้ยกินก็ได้นะครับเพื่อจะเอาเบี้ยคู่กลางกระดาน แต่เราก็ เปิดไปตามรูปเกมนะครับทิมเบี้ยขึ้นไป คู่ต่อสู้ไหลโคนขึ้นมาครับเป็นม้าโยงขวา ขุนพลคู่นะครับโคนผูกกันขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ จะทำยังไงครับก็ไหลโคนขึ้นไปก่อนครับยังไม่มีไอเดียนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมากดขุน ยังอีกหลายชั้นครับ ที่แรกไก่เก้าฟ้าก็กะจะเอาเรือไป กั้นเบี้ยนะครับ แต่เบี้ยขึ้นทิ่มขึ้นมาแล้วก็กินฟรีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจในตำแหน่งนี้ เรามาตีทางด้านปีกซ้ายดีกว่าครับนะครับขุนอยู่ตรงไหนก็ต้องตีตรงนั้นนะครับ คู่ต่อสู้ก็ยันเบี้ยขึ้นมานะครับโอ้โหโครงสร้างบ้านของสีขาวนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็มีโครงการนะครับที่จะรื้อบ้านนะครับ ของสีขาวนะครับ ซึ่งมีโคน2ตัวครับม้า1ตัวแล้วก็เบี้ยอีก3ตัวนะครับ เราจะรื้อยังไงก็มาดูกันต่อครับนะครับ จังหวะต่อไป เราก็ต้องยอมเสียนอกในกันแล้วนะครับ ดันเบี้ยนะครับดันเบี้ยที่ตำแหน่งคอควายขึ้นไปนะครับ จะกินตรงไหนเลือกกินเอาเลยนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับคู่ต่อสู้นะคู่ต่อสู้ไม่กินเข้าในนะครับแต่เลือกที่จะกินออกนอกแล้วก็ทิ่มเบี้ยค้ำอ๋อต้องการสร้างแท่นนะครับ เพื่อต้องการให้โคนไหลม้าไหลยืนแท่นครับ ไม่ว่ากันครับ ตำแหน่งนี้ดีที่สุดครับก็ดันโคนขึ้นไป ดันโคนขึ้นไปจังหวะดีๆก็เก็บขุนเอาเรือไป2ลำนะครับ หน้าบ้านของสีขาวก็เริ่มเปิดนะครับแต่ก็ยังมีเบี้ยของเรานะครับที่เป็นเบี้ยโพงกระรอกนะครับคู่ต่อสู้มายืนแท่นแล้วก็ดันโคนขึ้นไป นะครับ ถ้าไม่กินนะครับถ้าไม่กินเราจะกินเบี้ยฟรีนะครับ บังคับให้คู่ต่อสู้ต้องนำโคนมากินนะครับ ชุดที่แข็งแกร่งของสีขาวก็เป็นโคนคู่ตัวนี้ครับ นะครับเราต้องละลายตัวออกไปก่อน เดี๋ยวเราจะโยกม้าครับม้าตัวล่างอีกตัวนึงเสริมทับขึ้นไปครับจังหวะนี้เอาม้ากินรุกนะครับ เอาจังหวะที่เดินนะครับ เราเก็บขุน เอาเรือออกจะช้าไปไหมนะครับ สร้างทีเดินครับก็ถอยม้ากลับมานะครับ ถอยม้ากลับมา ถอยม้ากลับมาก่อนนะครับ ทำให้เบี้ยริมของสีขาวขาดนะครับเขาเอาเรือมาจับกินม้าแล้วก็ม้า เรือมาจับกินม้าเราก็คงต้องผูกก่อนหรือเปล่าผูกไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ไม่เอาเรือมาจับม้าไม่สวนกับเรานะครับ ไม่สวนเราก็เสริมม้าขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับ คู่ต่อสู้ไม่เอาเรือมาไล่กินม้าเราเพราะว่าคู่ต่อสู้ต้องการจะโจมตีหน้าขุนนะครับเพราะขุนของสีดำก็ยังไม่หลบจากตากดครับอ้ออ้อจริงจริงจริงนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อในตำแหน่งนี้นะครับ พยายามหมุนม้าครับหมุนม้าขึ้นมาไก่เก้าฟ้าก็เก็บขุนครับ เดี๋ยวเราเอาเรือนะครับจะเอาเรือทางด้าน ปีกซ้ายนะครับตัวล่างสุดนะครับมากดขุนนะครับ คู่ต่อสู้พยายามถอยเม็ดขึ้นมาเสริมแนวรับ นะครับตอนนี้ก็โคนของสีขาวก็มีขุนผูกตัวเดียวนะครับ ก็นำเรือมากดเลย เรือของไก่เก้าฟ้าตอนนี้ก็เป็นอิสระกว่านะครับจังหวะนี้ เอามารุก ไม่เอามารุกไม่ดีครับเอาม้าโยนขึ้นไปให้ม้าสีขาวกินนะครับ ถ้ากินเราจะได้เอาเบี้ยกินรุก นะครับ เบี้ยก็เป็นเบี้ยชะเง้อหงายแล้วก็เป็นการเปิดบ้านนะครับเราจะเอาเบี้ยตัวขวามือกินเข้าไปนะครับคู่ต่อสู้ก็ 1,000 นะครับ451 ก็ถือว่าเรตติ้งค่อนข้างที่จะสูง คู่ต่อสู้ไม่สนใจใยดีนะครับประกบเป็นเรือคู่นะครับ ก็จะกะจะคอมโบ หรือบ้านของสีดำเหมือนกันนะครับ แต่จังหวะนี้เราก็ได้เข้าตีก่อนครับก็นำม้าไปรุกหนึ่งทีได้ไหม ม้ารุก ขุนขยับไปทางซ้าย ใต้ม้าดำก็เอาม้าไปรุกอีกทีนึงจะกินโคนฟรี นะครับ รุกเข้าไปก่อนบอกเพื่อนกันครับ คู่ต่อสู้มาก็รุกอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ เราจะมีจังหวะกดดันครับโดยการใช้เรือนะครับไปจับนะครับ จับกินโคนนะครับติดแต้มจนนะครับ บังคับให้สีขาวต้องใช้ม้ากินเท่านั้นนะครับเอาม้ากินม้า เบี้ยตัวขวาเรากินรุกขุนถอยลงไปเอาเรือกินรุก โอ้โหขุน นี่แทบไม่มีที่อยู่เลยนะครับโอ้โหคงต้องย้ายบ้านหนีนะครับคู่ต่อสู้นะครับ โดนสีดำรื้อบ้านแล้วนะครับ เป็นโครงการใหญ่นะครับโครงการนี้นะครับโครงการรื้อบ้านนะครับ ก็ต้อง น่าจะเสียตัวหลายตัวนะครับไม่ หมดก็เหลือน้อยครับจังหวะนี้ก็กินรุกเข้าไปนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เอาเรือกินรุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ กินด้วยรุกด้วยนะครับแล้วบอกเพื่อนกันนะครับใครอยากจะเป็นเพื่อนด้วยหรือเปล่าแบบนี้นะครับจังหวะนี้ที่เรียกว่าจะกินนะครับเอาเบี้ยกินเม็ดม้ากินมาเอาม้าถอยกลับมา คู่ต่อสู้สามารถใช้เรือนะครับ เรือสองลำมาผูกครับมาผูกทีละลำนะครับเราก็กินมาไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็เลยยังไม่กินครับถอยม้ากลับมาโจมตีเม็ดก่อนนะครับ เพราะว่าเบี้ยคว่ำของสีดำเนี่ยสามารถสกัดเรือได้หนึ่งลำนะครับ เอาเรืออีกลำหนึ่งมาซ้อนครับ รุมกินนะครับรุมกินเม็ดให้ได้นะครับ เอาจังหวะที่ได้เปรียบก่อนนะครับ อ้าวเรือไม่ไปครับ เติมน้ำมันยังครับไก่เก้าฟ้านะครับเอาเรือมากดครับต้องเอาเรือมากดครับ เรือไม่ไปครับ เอารอสักพักหนึ่งนะครับ สงสัยกำลังเติมน้ำมันอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาแล้วครับ สงสัยสัญญาณหายนะครับ คู่ต่อสู้ก็เลยหนีครับเราได้จังหวะนะครับ เราเลยได้จังหวะที่เอาเบี้ยกินรุกก็ไปอีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วเราก็จะกินเบี้ยครับ ยังไม่ได้กินก็ใช้ม้าซ้ำอีกหนึ่งทีครับ รุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับเกมนี้สงสัยรุกหลายดอกเหลือเกินนะครับ ขุนหนีไปแล้วครับหนีก็เอามาเรือซ้ำไปอีกหนึ่งตัวครับปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ หลบไปแล้วก็ตัดกำลังครับนะครับ เรามีกองกำลังตรงกลางกระดานที่เยอะกว่าครับก็ เอาเรือกินเข้าไปแล้วก็ถอย เบี้ยหงายกลับมา เรามีโครงการจะเอาเรือไปรุกกินมาคู่ต่อสู้ก็ไม่เห็นครับ หมากรุกครับเวลามันน้อยครับ นะครับก็สามารถทำให้ เรา ขาดความรอบคอบนะครับไก่เก้าฟ้าก็เป็นบ่อยนะครับบางทีกินฟรีก็ไม่ได้กินครับลืมกินอย่างนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับทางช่องทางอื่นก็ดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับ